สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 68 นะครับ อยู่ที่บ้านแพทย์หมู่ 6 ครับ วันนี้มีขึ้นบ้านใหม่นะครับ น้องเค้กนะครับ ก็เป็นงานภายในนะครับ เฉพาะญาติพี่น้อง ก็ตอนนี้กำลังขึ้นเตวดานะครับ ก็พ่อวอนทั้งสองนะครับ พ่อวอนและพ่อสังวร
แล้วแมลงไปเลย กินกันก็ แมลงไปเลย ไปเอาเหล่าหม้อยาไป
ชาวบ้าน ก็เป็นการบอกกล่าวนะครับ เจ้าพ่อพญาคำแดง เจ้าพ่ออาจารย์ต้าวนะครับ เป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางโดยประมาณนั้นนะครับ น่าจะแล้วแล้วเนาะป้อเนาะ